เอาละครับวันนี้ออกอีกงานครับ วันนี้มาวินเจ้า สามหกครับ ค่อยๆครับค่อยๆ หมูหมูครับงานสบาย ลากรถเล็ก ชิวๆเลยครับ คันเร่งไม่ต้องเหยียบครับ มาไปเลยสบายมาก ก่อนหน้านี้ก็ใช้รถไถมาลากครับรถไถที่มาลากก็จมด้วยกัน สุดท้ายครับยอม ยอมครับสุดท้ายก็โทรตามผมมาช่วย วันนี้คิดบริการค่าบริการที่ที่หกร้อยบาทครับ ระยะที่วิ่งมาก็ไปกลับก็หกกิโลครับ โอเค ไปเดี๋ยวลงไปดูข้างล่าง เดี๋ยวออกงานเรื่อยๆคันนี้ก็เป็นคันที่สิบครับ สบาย <laughs> โอเคครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับฝากกดติดตามช่องด้วยนะครับ นี่นะครับหลังจากที่ขึ้นได้ผมก็ รอให้เขาปั่นเสร็จทั้งแปลงนะครับ ผมจะได้กลับทีเดียว ถ้าจมรอบสองผมก็ไม่ได้คิดเพิ่มครับเพราะว่า มันมีแต่คนกันเองอะครับ โอ้ยคิดผิดแล้วเนี่ย อันนี้จริงปั่นงานอย่างนี้มันต้องเอาเอาฝาลงครับ ให้มันช่วยกดมันจะได้เรียบ ถ้ายกฝาอย่างเงี้ยมันมันค่อนข้างจะเอ่อไม่เรียบนะ หลังจากที่ขึ้นได้ก็รอครับรอให้เขาเสร็จแปลงนี้ก่อนผมถึงจะได้กลับ น้ำใจเล็กน้อยครับ เพราะว่าดินอย่างเงี้ย เมื่อกี้เขาก็ใช้คันสี่เจ็ดมาลากครับโน่นสี่เจ็ดไถนาอยู่ตรงโน้นครับ ใช้สี่เจ็ดกับสามหกมาลากมันก็ไม่ขึ้นครับเนื่องจากว่า แค่เราดึงสลิงตึงนิดเดียวอะรถเราก็จะจมละ อย่าพูดถึงแบบการมาลากเลยแค่จะยืนตัวเองอะยังจะจมเลย แต่นี้ผมก็ยืนอยู่ที่สูงครับ ให้แกปั่นให้เสร็จก่อน ผมถึงจะได้กลับ วันนี้ผมไม่ไม่ไม่ได้รับงานครับ เนื่องจากผมทำงานผมก็ หมดได้จมครับไม่ไหวไม่ไหวกับค่าน้ำมัน บางทีเราจมน่ะแล้วคนอื่นเขามาลากอ่ะ มันลากคันเดียวไม่ขึ้นนะ <laughs> มันต้องมากันสองสามคันแล้วถ้าเขาจมด้วยอ่ะ เราก็ต้องแบบ ซื้อของซื้ออะไรให้เขากินมันมันมันหลายอย่างครับ จริงครับว่าช่วยรถไถด้วยกันมันมันช่วยฟรีแต่เป็นรถไถลากรถไถนะ แต่ของผมคือผมใช้ตัววินผมมีค่าใช้จ่ายที่สูงกว่า ผมก็ต้องคิดค่าบริการครับ แต่ถ้าผมเอาไม่ขึ้นอ่าโอเคแบบนี้ผมไม่คิดตังค์ครับ อันนี้ก็ รอให้เขาปั่นเสร็จครับ เอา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 เดี๋ยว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 เออเดี๋ยวก็อยู่หรอก <laughs> เนี่ยนะครับเห็นอ่าทางมะพร้าวไหมเนี่ย อันนี้คือรอยรถที่จมครับรถที่มาลากอ่ะ มาลากก็มาจมอยู่ด้วยกัน หากินลำบากครับปีนี้น้ำมันก็แพงแพงที่เหี้ยเลย ต้นทุนที่แพงขึ้นครับค่ารับจ้างก็เท่าเดิม รวยแต่เขาครับแต่เราจน แต่ชีวิตก็ต้องดิ้นรนกันไปครับถ้าไม่ทำก็ไม่ได้ ถึงแม้ทำไปแล้วก็จะไม่ค่อยได้ก็เถอะแต่ก็ต้องทำ เจ้าสามหกนี่มันก็แรงดีเหมือนกันนะ ลงนาน้ำไม่ค่อยโหลดครับ เนื่องจากตัวโรตารี่มันมันเล็ก ไม่เหมือนพวกสี่เจ็ดห้าสิบโรตารี่จะใหญ่ เจอนาลมๆเงี้ยก็ต้องประคองสุดทางเลยอะ โอเคครับคลิปนี้ก็น่าจะจบไปแค่นี้นะ เขาน่าจะไม่จมแล้วแหละ คิดว่านะ ไปเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดหัวใจฝากกดติดตามช่องไว้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ